สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้อยู่ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์เช่นเคยนะคะใครที่สนใจสำหรับการซื้อรถยนต์มือสองนะคะบอกได้เลยว่าซื้อรถกับบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือสำหรับเพชรยนต์นะคะเปิดมา 26 ปีแล้วนะคะมั่นใจได้เลยว่าได้รถสวยๆคุณภาพเกรด A ทุกคันแน่นอนนะคะวันนี้นะคะก็จะมีการอัปเดตในเรื่องของรถ SUV นะคะมาจอดเรียงใหม่เลยนะคะมาให้ดูกันว่าจะมีคันไหนที่น่าสนใจนะคะแล้วก็เป็นรถน่าใช้น่าซื้อกันนะคะสำหรับรถของเรานะคะคัดเกรด A มาเรียบร้อยไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะคะสภาพเดิมๆให้มาเลยนะคะแล้วรถทุกคันนะคะมีการตรวจรถด้วยนะคะมีการตรวจรถมีใบเซอร์ให้ด้วยนี่คือสิ่งสำคัญที่ลูกค้าจะมั่นใจที่สุดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการเรื่องของการจัดไฟแนนซ์นะคะการจัดไฟแนนซ์ทุกวันนี้ค่อนข้างที่จะ fix ในเรื่องของคุณภาพนั่นเองนะคะถ้ามีใบเซอร์นะคะในเรื่องของคุณภาพตัวรถว่าได้กี่ดาวก็จะสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นั่นเองนะคะวันนี้นะคะก็จะพาดูรถแต่ละคันนะคะจะมีคันไหนที่ถูกใจเดี๋ยวไปดูกันนะคะมาเริ่มกันที่คันแรกกันนะคะสำหรับคันนี้จะเป็น Toyota Corolla Cross นะคะเป็นรุ่น 1.8 Hybrid Premium นั่นเองนะคะคันนี้ปี 2020 กับเลขไมล์การใช้งานอยู่ที่ 100,000 กับ 3,000 กิโลเท่านั้นนะคะราคา 699,000 บาทนะคะจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์คันนี้จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 11,000 นะคะรายได้อยู่ที่เก๋ขอ 25,000 ออกคนเดียวไม่ต้องค้ำเลยนะคะสภาพตัวรถเดิมให้มานะคะสำหรับ Toyota Corolla Cross ถือว่าเป็นรถที่ใช้ดีขายดีตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะคะขายดีตั้งแต่ป้ายแดงมาถึงมือสองนี้ก็ยิ่งขายนี้นะคะเพราะว่าราคาเขา save ลงนะคะคันนี้ 699,000 บาทใครสนใจนะคะสามารถมาดูรถตัวจริงมาทดลองขับมาดูห้องเครื่องยนต์กันได้เลยนะคะมาอยากจัดไฟแนนซ์นะคะสำหรับที่นี่ก็มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นั่งประจำอยู่ทุกวันเลยนะคะสามารถมาดูรถแล้วก็มาจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะมาดูกันต่อนะคะสำหรับอีกคันหนึ่งคันนี้นะคะจะเป็นรุ่น Honda นะคะเป็นรถ Honda HRV นะคะแล้วก็ได้เป็นตัวท็อปด้วยนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นตัว RS นะคะสำหรับรุ่น RS คันนี้ได้รถปีใหม่นะคะราคาอยู่ที่ 869,000 บาทได้รถปี 2023 ไปใช้งานนะคะคันนี้ไมล์การใช้งานอยู่ที่ 64,000 กิโลเท่านั้นได้เป็นรุ่น 1.5 RS นะคะเครื่องยนต์เทอร์โบแรงเหลือๆแน่นอนนะคะคันนี้ได้เป็นตัวท็อปด้วยนะคะสภาพเดิมทั้งหมดเลยมีประวัติการเช็คศูนย์ด้วยนะคะสำหรับคันนี้มีประวัติการเช็คศูนย์ตลอดลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะได้เป็นสีเทาดำนะคะออปชั่นต่างๆให้มาดีมากๆเลยนะคะคันนี้เขาประหยัดน้ำมันเพราะเขาเป็นระบบแบบเบนซินนะคะ HRV คันนี้นะคะได้เป็นตัว HEV ด้วยนะคะตัวท็อป RS ใครสนใจก็สามารถแจ้งกันได้เลยนะคะมาดูรถตัวจริงกันได้นะคะมีโปรโมชั่นพิเศษให้กับทุกท่านแน่นอนนะคันนี้นะคะสวยเดิม นี่นะคะได้เป็นสีเทาดำนะคะ ซึ่งเป็นสีที่สวยมากเลยนะคะ ใครสนใจก็สามารถแจ้งเก๋เบอร์ด้านล่างนะคะ ทักไลน์มาคุยกัน แอดไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ มาดูอีกคันหนึ่งนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาจอดใหม่นะคะ จะเป็น Honda Mobilio นะคะสำหรับราคาเดี๋ยวเก๋อัปเดตให้นะคะ เพราะว่าคันนี้นะคะ ราคาเดี๋ยวอัปเดตให้อีกทีหนึ่งเพราะเป็นรถเพิ่งเข้ามาจอดวันนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะ ราคาเก๋ตั้งไว้ ที่เห็นนะคะ อยู่ที่ประมาณสัก 300,000 ปลายถึง 400,000 ประมาณนี้เลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้เช่นกันนะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้เช่นกัน ถ้าสนใจเครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะคะ มาดูกันต่อนะคะสำหรับรถ SUV คันนี้นะคะ จะเป็น Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid นั่นเองนะคะ คันนี้รู้สึกว่าจะเป็นรุ่น Hybrid Premium Safety นะคะ เป็นตัวท็อปด้วยปี 2021 นะคะ ราคาอยู่ที่ 699,000 บาทเท่านั้นนะคะ ได้เป็นรถ 5 ประตูไปใช้งานซันรูฟก็มีให้นะคะ ได้ตัวซันรูฟมาด้วยนะคะ คันนี้ก็ได้เป็นตัวท็อปเลย สีดำสวยๆ ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ระบบแบบไฮบริด ใครสนใจสำหรับคันนี้จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 12,000 บาทเท่านั้นนะคะ ได้รถสภาพเดิมๆแบบนี้ไปใช้งานเลยนะคะ ถ้าสนใจก็สามารถสอบถามข้อมูลเก๋ได้นะคะ มาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันนะคะ ที่เพชรยนต์นะคะมี 3 สาขานะคะ สาขา 1 อยู่เสรีไทย 68 แยก 1 สาขา 2 อยู่เสรีไทย 95 นะคะ แล้วก็ที่นี่จะเป็นสาขาที่ 3 แต่ว่าเป็นศูนย์ที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะคะ อยู่ที่สุวินทวงศ์ 46 นั่นเองนะคะใครสนใจสามารถนัดหมายเก๋ได้เลยนะคะ เบอร์โทรด้านล่างนัดหมายเก๋มานะคะ อยากให้พาชมคันไหนรุ่นไหนนะคะ อยากได้รถอะไรก็สามารถโทรสอบถามกันได้นะคะ มาดูกันต่อนะคะสำหรับรถ 7 ที่นั่งขนาดเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นรุ่น 1.5V ตัวท็อปนะคะ ปี 2020 กับราคา 529,000 บาทนะคะ คันนี้ 529,000 บาทเท่านั้นจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 9,000 ใครสนใจรถ 7 ที่นั่งบอกได้เลยว่าคุ้มค่านะคะ คุ้มค่าสุดๆเลยกับคันนี้นะคะ ถ้าสนใจนะคะแจ้งกันได้เลย มาดูรถตัวจริงนะคะ อย่างที่เกดแจ้งมาทดลองขับกันได้เลยนะคะ ท่านไหนสนใจปรึกษากันได้นะคะ ปรึกษากันได้เลยนะจ๊ะ คันนี้นะคะก็จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 นะคะ รายได้อยู่ที่สัก 20,000 นะ 18,000 ถึง 20,000 ออกคนเดียวไม่ต้องค้ำเลยนะคะ คันนี้ก็เป็นรถสภาพเดิมทั้งหมดนะคะ ถ้าสนใจยังไงแจ้งเกดนะคะ คันนี้นะคะยังสวยยังโสดด้วยนะคะ สวยๆโสดๆเลยนะมาดู SUV กันต่อทางนี้นะคะ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นตัว Toyota Corolla Cross นะคะ เป็น Hybrid Premium นั่นเองนะคะ คันนี้ก็ยังว่างเหมือนกันนะคะ ราคาอยู่ที่ 700,000 กว่านะคะ ราคาอยู่ที่ 469,000 บาท ปี 2023 นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 60,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ใครสนใจสำหรับคันนี้ได้เลขทะเบียนสวยๆ นี้ไปใช้งานเลยนะคะ เป็นรถที่พร้อมใช้งานมากๆ ได้เป็นยางมิชลินไพมาซี่ด้วยนะคะ ปี 2024-25 ประมาณนี้เลยนะคะ ได้ยางปีใหม่สุดคุ้มเลยนะคะสำหรับ SUV คันนี้นะคะ ราคาดีจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนที่ประมาณ 12,000 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าสนใจก็สามารถแจ้งเก๋ได้เลยนะคะ มาดูรถตัวจริงมาทดลองขับมารับโปรโมชั่นดีๆกันสำหรับโปรโมชั่นที่เก๋ให้นะคะ มีประกันเครื่องเกียร์แถมให้ 1 ปีนะคะ ซ่อมศูนย์ได้ด้วยนะคะ ไปจนถึงวันที่ 11 เดือน 11 เลยนะสำหรับโปรโมชั่นนะคะ ดูแลในเรื่องของยางให้ยางปีเก่านะคะ เสื่อมสภาพแล้วก็เปลี่ยนให้สี่เส้นเลย เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้นะคะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ทำสปาด้านนอกด้านในให้ด้วยนะคะ ถ้าสนใจยังไงแจ้งเก๋ได้นะคะ มาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันนะคะ มาดู SUV ด้านหลังกันบ้างนะคะ มี Honda CRV นะคะ CRV ของเรามีตัวขับ 4 ด้วยนะ คันนี้เลยนะคะ คันนี้เลยนะคะสำหรับ Honda CRV 2.4 นะคะ คันนี้ได้เป็นรุ่น 2.4 EL นั่นเองนะคะ คันนี้ราคา 800,000 นะคะ 800,000 อยู่ที่ 859,000 บาทนะคะ ราคานี้นะคะเราได้รถปี 2021 ด้วยนะคะ หลังคาซันรูฟมีให้นะคะ ไมล์การใช้งานอยู่ที่ 60,000 นั่นเองนะคะ ถ้าสนใจคันนี้ก็สามารถแจ้งเกได้นะคะ มาดูรถตัวจริง มาทดลองขับกันได้เลยนะคะ มาดูอีกคันสำหรับคันนี้ Toyota Veloz นะคะ Veloz 1.5 นะคะ คันนี้เป็นรุ่น 1.5 Premium นั่นเองนะคะ ราคาอยู่ที่ 629,000 บาทนะคะ รถปี 2023 ไมล์ 60,000 นะคะ คันนี้ก็ได้เป็น 7 ที่นั่งนะคะ 7 ที่นั่งที่ด้านใน space ด้านในเยอะมากๆนะคะ คุ้มค่าสุดๆแล้วใครหารถครอบครัว SUV ใช้งานอยู่นะคะ คุ้มค่ามากเลยได้เป็นเครื่องยนต์ 1.5 ด้วยนะคะ มีอีกคันหนึ่งนะสำหรับ Veloz นะคะ Veloz 1.5 Premium คันนี้ปี 2023 ปี 2022 นะคะ เลขไมล์ 90,000 กับราคา 639,000 บาท นี่นะคะ ก็ถือว่าได้รถสภาพเดิมนะคะ 7 ที่นั่งสวยๆเลย 1.5 พรีเมียม ประหยัดน้ำมัน แถมยังไปได้ทั้งครอบครัวด้วยนะคะ ใครสนใจนะคะสำหรับรถ SUV นะคะ มีตั้งแต่ 5 ที่นั่ง 7 ที่นั่งนะคะ แจ้งกันได้เลยนะ มาดูสำหรับเซียนต้าอีกคันหนึ่ง ตัวท็อปนะคะ โอ้โห คันนี้ราคาพิเศษนะคะคันนี้ราคาพิเศษเลยนะคะ 419,000 บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,000 ไปปลายถึง 7,000 เท่านั้นเองนะคะ ได้รถปี 2017 พร้อมประตูสไลด์ไฟฟ้า 2 ฝั่งด้วยนะคะ ตัวท็อปของเรานะคะ ได้เป็น 7 ที่นั่งขนาดเครื่องยนต์ 1.5 ลิตร ใครสนใจสำหรับคันนี้นะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเก๋ได้ รถคันนี้มีการตรวจสอบโดย inspector มืออาชีพเรียบร้อยนะคะ มีใบ cer ให้เลยนะ คันนี้นะคะ ราคาสุดคุ้ม 119,000 บาทเท่านั้นนะคะ กับรถ 7 ที่นั่งขนาดเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนั่นเองนะคะ สนใจคันไหนรุ่นไหนนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเก๋ได้นะคะ มาดูรถตัวจริง มาทดลองขับกันนะคะ รถที่นี่คัดเกรด A ให้เรียบร้อยนะคะ ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะคะ มี warranty ให้หลังการขายด้วยนะคะสำหรับ warranty ของเรานะคะ ภายใน 30 วันนะคะ มีปัญหาอะไรโทรหาเก๋แล้วก็เข้ามาที่เพชรยนต์ไม่เสียค่าใช้จ่าย หรือว่าอยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะ สามารถเข้าศูนย์ใกล้บ้านนะคะ แล้วก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายก็คือเบิกบิลกับทางเพชรยนต์ได้เลยนะคะ มาดูรถกันได้นะคะ สุดคุ้มแน่นอนนะคะ รถที่นี่มีให้เลือกมากกว่า 500 คันด้วยนะคะ ได้รถดีๆ โครงสร้างเดิมๆ ไปใช้งานแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เก๋ก็พาดูเป็นรถ 7 ที่นั่งแล้วก็รถ 5 ที่นั่งนะคะ รถ SUV นะคะ ที่น่าสนใจนะคะที่น่าสนใจแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะคะ วันนี้มีการจัดรถใหม่ก็เลยมาอัปเดตให้ดูนะคะ มีการปรับรถเรียงรถใหม่นะคะ ก็เลยมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมรถกันนะคะ ท่านไหนสนใจปรึกษาเรื่องของการออกรถกับเก๋ได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเก๋จะมารีวิวให้ชมรถกันอีกรอบนะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ